ลัคนาพฤษภ การงานของคุณ ตอนนี้บอกได้เลยค่ะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ คุณหยุดจากปีใหม่ไปแล้ว เปิดงานขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นด้าน หน้าที่การงานหรือได้รับสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือตั้งตัว ตั้งใจรับให้ดีเพราะว่างานตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นงานที่ท้าทายความสามารถคุณทีเดียวเพราะฉะนั้นก็บียันตาก็ขอให้คุณเปิดงานมาตั้งรับและเตรียมพร้อมให้ดีแค่นั้นเองค่ะ การเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยมีโชคเล็กๆน้อยๆนะคะที่คุณอาจจะได้รับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าถ้าได้มาก็เป็นเหมือน ขวัญและกำลังใจแล้วก็ เก็บเงินได้เล็กๆน้อยๆนะคะเก็บหอมรอมริบให้ดีก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับการได้รับสิ่งเหล่านี้ความรักนะคะคนมีคู่ถ้าช่วงนี้คุณกับคนรักมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกัน ช่วงวันหยุดเนี้ย หาเวลาและโอกาสมาปรับความเข้าใจกันนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ดีที่คุณกับคนรักเนี่ยได้พูดคุยกันได้ยาวนานทีเดียวยังไงเบียนตราก็ขอให้คุณกับคนรักสมหวังดังใจแล้วก็คุยกันด้วยความเข้าใจนะคะหากใครอยากรู้ชีวิตฉันเป็นยังไงทักเข้ามาหาบีค่ะชีวิตดีๆกับบียันตราฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ